แล้วก็ ให้สามารถตั้งกรรมการการอิสลามเนี่ยประจำจังหวัดได้ เพียงแค่มี การตั้งมัสยิดสามแห่งในแต่ละจังหวัด นะครับก็สามารถตั้งกรรมการการอิสลามประจำจังหวัดนั้นได้ละ แล้วก็แจกอั่งเปาให้อีกคือมีตำแหน่งเป็นที่ปรึกษาผู้ว่าราชการจังหวัด ได้ด้วย นี่นี่นี่ผลงานนายกนะครับแจกอั่งเปาให้อิสลามนะฮะ เท่านั้นยังไม่พอครับ อดีตนายกนะครับอดีตนายก บิ๊กจิ๋วพลเอกชวลิตยงใจยุทธนะครับซึ่งเป็นลูกหม้อของพลเอกเปรมนะฮะ ก็ไปแจกอั่งเปาให้โดยไปออก เอ่อเขาเรียกว่าในพรบฮาพรบอิสลามปีสี่สิบเนี่ยไปออกมาตราสิบแปดวงเล็บเก้า จริงๆมันมีวงเล็บแปดด้วยแล้วก็วงเล็บเก้า ก็ไปแจกอั่งเปาให้อีกคือ ให้สนับสนุนศาสนาอิสลาม นะครับ ให้สนับสนุนกิจการศาสนาอิสลาม อันนี้ไม่ได้แค่อั่งเปาธรรมดาครับอันนี้ว่าตีเช็คเช็คเปล่าให้เลย ตีเช็คเปล่าให้อิสลามเป็นพิเศษ นะครับ หลายคนก็บอกว่าอ้าว ก็แน่นอนสินามสกุลของ ยงใจยุทธเนี่ยมีมันเป็นนามสกุลของอิสลาม แต่ผมก็ไม่เชื่อว่าทั้งหมดของนามสกุลยงใจยุทธจะเป็นอิสลามทั้งหมดนะฮะอาจจะมีบางส่วนหรือเปล่าแต่แน่ๆครับสิ่งที่ อดีตนายกบิ๊กจิ๋วครับแจกอั่งเปาให้อิสลามเป็นพิเศษก็คือให้ออกพรบธนาคารเอ่อพรบอิสลามปีสี่สิบ เขาเรียกว่าตีคู่แฝดมาเลย เพราะช่วงนั้นคนก็เข้าใจว่า มีออกรัฐธรรมนูญปีสี่สิบ ซึ่งโมติเวตว่าเป็นฉบับประชาชนที่ดีที่สุดในยุคนั้น แต่หลังจากนั้นอีกเดือนสองเดือนออกพรบอิสลามปีสี่สิบมาเลยพ่วงมาเลย แต่ฉบับพ่วงนี้ฮะคนไม่รู้เรื่องเลย แล้วก็มีอั่งเปาให้ก็คือให้สิทธิพิเศษอิสลามมาในยุคนั้นนะฮะเป็นพิเศษแล้วลามมาจนถึงยุคนี้ฮะอั่งเปายังได้ทุกทุกตลอดเลยฮะมาตรากฎหมายต่างๆ ยังไม่หนำใจครับ พอมาปีสี่สิบ ปี ปีสี่สอง สี่สามครับ อ่ะ เริ่มต้นจาก อดีต นายกทักษิณชินวัตรครับต้องการรวมพรรคการเมืองต่างๆให้มีอำนาจ ให้มีเสียงจำนวนมาก ซึ่งก็เลยไปดึงพรรคความหวังใหม่ซึ่ง ตอนนั้นหัวหน้าพรรคความหวังใหม่นะฮะก็คือพลเอกชวลิตยงใจยุทธเนี่ยฮะ แล้วในพรรคความหวังใหม่ก็มีกลุ่มวาดะ กลุ่มวาดะนั้นก็มี ท่านวันมูฮัมหมัดนอมทา และเครือข่ายครับทั้งทั้งกลุ่มเลยฮะ ของกลุ่มวาดะอยู่ในพรรคความหวังใหม่ เท่ากับว่า อดีตนายกทักษิณเนี่ย ซื้อพ่วงเลย นะครับได้เอาพรรคความหวังใหม่มาทั้งพรรค รวมกลุ่มวาดะแถมมาด้วย เท่านั้นไม่พอครับ อดีตนายกทักษิณชินวัตรครับก็แจกอั่งเปาให้อิสลามเป็นพิเศษ ด้วยการแต่งตั้ง นายวันมูฮัมหมัดนอมทาเป็นรัฐมนตรีมหาดไทยครับ แหมจริงๆอั่งเปามันน่าจะเป็นของคนจีนนะให้กับลูกหลานจีนนะแต่ทำไมอั่งเปาของนายก ให้กับคนอิสลามเป็นพิเศษเนาะแปลกไหมท่านผู้ชมครับแปลกไหมฮะ แปลกไหมครับ แปลกไหมฮะแปลกไหมฮะ หลังจากนั้นครับ การเติบโตของกิจการฮาลาลเกิดขึ้นมาโดยทันที เพราะว่า กิจการฮาลาลเนี่ย ไปติดต่อกรมทรัพย์สินทางปัญญา เพื่อขอจด รับรองเครื่องหมาย การค้าฮาลาลเนี่ย นะครับ กับกระทรวงพาณิชย์ ให้สามารถรับรองเครื่องหมายตาฮาลาลได้ อ่าแน่นอนตาอื่นเขาก็สามารถทำได้ นะครับก็หน่วยงานของกรมทรัพย์สินทางปัญญาเขาก็มีการรับรองให้เครื่องหมายการค้าที่นู่นที่นี่ แต่สิ่งหนึ่งที่ตามมาครับ เครื่องหมายรับรองตาฮาลาลเนี่ย กิจการฮาลาลเนี่ยเขาก็ได้อาศัย อ้างพรบอิสลามปี สี่สิบ มาตรา สิบแปด วงเล็บ เก้า ฮะที่ พลเอกชวลิตยงใจยุทธที่นอนพะงาบพะงาบอยู่ตอนนี้ฮะออกไว้ให้เนี่ยครับ แจกเป็นอั่งเปาไว้ให้เนี่ย นะครับ ว่า สามารถใช้เครื่องหมายตารับรองฮาลาลเนี่ย โดยอ้างพรบอิสลามปี สี่สิบ มาตรา สิบแปด วงเล็บ เก้า เนี่ยครับ ทำหน้าที่เหมือนกับอย.เองคือไปรับรองเครื่องหมายการค้าตาฮาลาลให้กับผู้ประกอบการไทยเอง